สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ Stormtrak นะคะ ค่าตัวน้อง 1294 นะทุกคน คันนี้เหมือนเดิมอีกแล้วอะไม่รู้จะพูดอะไรเลย เพราะว่ารถฟอร์ดทุกคันจากที่นี่เปลี่ยนกระจังหน้ากันหมดเลยนะคะ แล้วก็ใส่สเกิร์ตกันหมดเลยนะคะ แต่เดี๋ยวพี่พาไปดูความเด่นๆของ Stormtrak แล้วกัน เดี๋ยว ลืมบอก Stormtrak ไฟหน้านะคะ เป็น Matrix LED แบบนี้นะคะทุกคน อันนี้คือจุดเด่นจุดที่หนึ่งนะคะ มาดูจุดที่สองแล้วกัน จุดที่สองก็คือ นี่ ราวหลังคานะคะทุกคนถ้าเป็น Stormtrak เนี่ยราวหลังคาเขาจะมีความใหญ่กว่านะคะ แล้วก็มาดู roll bar ข้างหลัง sport bar sport bar ข้างหลังอะเรารู้อยู่แล้วว่ามันเลื่อนอย่างนี้ได้ใช่ปะแต่มีบางคนยังไม่รู้นะ ว่ามันสามารถดึงข้างบนตัวนี้ออกมาได้ รู้ไหมเอาไว้ทำอะไร ไว้ขนของที่มันจะต้องวางไว้กับบนหลังคาทุกคน แล้วก็เอาอันเนี้ยมาค้ำอ่ะก็ดึงอันเนี้ยขึ้นแค่นั้นเองนะคะ แต่ถามว่ารถราคาล้านกว่า <laughs> แกกล้าขนของบนหลังคาให้เป็นสีเป็นรอยไหม ไม่กล้า <laughs> ไม่แน่นะ แต่บางคนเขาก็ออกมาใช้งานใช่ปะเอามาดูอีกอันหนึ่งอันที่สาม อันนี้ค่ะทุกคน ด้านหลังด้านหลัง ให้ดู เขามีไฟตัวนี้มาให้นะคะ นี่ AC นะ ไฟบ้านตัวนี้มาให้นะคะ แต่อย่า ทะลึ่งตึงตัง <laughs> ไปใช้แบบไฟแบบสูงๆนะ มันได้แค่แบบพวกแบบพัดลมนะชาร์จแบตได้ไหมพี่เบสได้อยู่เนาะชาร์จแบตได้ แต่มันไม่ใช่แบบถึงขั้นแบบอุ้ยวันนี้ฉันจะไปแคมปิ้งทุกสิ่งทุกอย่างฉันต้องเอามาใช้กับไฟรถไม่ได้นะทุกคน เพราะว่ามันเป็นแบตแค่เท่าไหร่อะ12 โวลต์เองใช่ป่ะ มันเป็นไฟแค่ 12 โวลต์เองมันน้อยมันน้อยมากๆเลย มันได้แค่นิดหน่อยอะทุกคนเอางี้แล้วกันมันได้แค่นิดหน่อย มันไม่ถึงกับที่แบบไฟแรงๆ แต่ก็มีมาให้นะคะ เป็นแบบสะดวกสบายนะคะ ทุกคน ให้ดูภายใน Stormtrak อ่ะ ภายใน Stormtrak ก็จะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะ ถ้าเป็น Wildtrak ก็จะเป็นสีดำเหลืองใช่ไหมถ้าเป็น Stormtrak ก็จะเป็นดำแดงแบบนี้ แล้วก็จะมีโลโก้ตรงนี้มาให้ เห็นปะ เออ มันคือสิ่งที่เลียนแบบกันไม่ได้นะทุกคน เห็นไหม แล้วก็พวงมาลัยก็เท่ๆแบบนั้นเลย หลายคนชอบถามว่าพี่อีฟถ้าจะออกรุ่นไหน ออกรุ่นที่ชอบค่ะ แต่ถ้าเป็นพีพิมก็ชอบตัวนี้แหละ ชอบตัวนี้มากกว่า Wildtrak อีก ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน อย่างคันนี้ก็ลูกค้าก็ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นแค่150,000เอง ทุกคน อ่ะ ฝากไว้ด้วยนะ